นะคะถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะดูแลตัวเองไงบ้างพี่
โอ้จะจะออกกำลังกาย
ค่ะ
จะระวังเรื่องอาหาร
จ้ะ
จะไม่ตามใจปาก
อืมอืม
จะพักผ่อนให้เพียงพอละ
แล้ว แล้วหลังจากนี้จะทำอย่างที่พูดไหม
ทำ <laughs> ต้องทำ
วันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะพี่
ก็ดีขึ้นมันสดชื่น
จ้ะ
จากเมื่อวานนี้ตอนที่มาวันแรกเป็นไงบ้างคะ
จากเมื่อวานเออ เมื่อวานที่พี่บอกมันหายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มใช่ไหมบางครั้ง
อื
พี่มาหาคุณ
แต่
ม
หมอด้วยด้วยต้นเหตุของอะไรอะพี่
วันนี้มันได้ เบาหวานไขมัน
เป็นมันมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ก็เป็นมาสิบปี
จ้ะ
สิบปีแล้วพี่ไม่อยากทานยา
อืมอืม
แล้วทางนี้บอกว่า ไม่ต้องทานยา <laughs> ใช้วิธีฟื้นฟูอะไรเงี้ยพี่ดูคลิปพี่ก็เลยเอ้ามันมันได้จริงเหรอ
พี่ดูคลิปเยอะไหมอะ
ก็ดูประมาณสิบ
สิบคลิปใช่ไหมพี่สอนหนังสือไปด้วยดูไปด้วยเหรอคะ
สิบคลิป
ดูที่บ้าน
ดูที่บ้านแล้วเป็นยังไงบ้างตอนที่ดูคลิปแล้วพี่มีความรู้สึกยังไงกับคลิปที่เรา
ดูที่บ้าน
เอ่อนำเสนอออกไป
ทีแรกก็ว่าเวอร์เวอร์แหละอย่างที่บอก <laughs> ที่คุย <laughs> ก็คือว่า
มันเวอร์ยังไงพี่หมายถึงว่าคนที่เขาเออคนที่เขาพูด
มันจะเป็นไปได้เหรอ มันจะย้อน
อาการที่ดีขึ้นใช่ไหม
มันจะย้อนวัยมาได้ขนาดนั้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
เขาก็มีความ
อืม
อืม
คิดกันอย่างนี้ทั่วบ้านทั่วเมืองกับคลิปของทางคลินิกเรา
อืม
อืมแล้วพอแล้วอะไรมันทำให้พี่ตัดสินใจมาทั้งที่คิดว่ามันโอเวอร์
ก็ดูสิบคลิป
ค่ะ
พูดเหมือนกัน คนเขาเสียเงินเยอะขนาดนั้นเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
เขาจะมาเชียร์ทำไมพี่ก็คิดอย่างนี้นะ
อืม คือตอนแรกดูรู้สึกว่ามันเวอร์แต่พอดูไปดูมามันหลายคลิปที่เขาเอ้ยมันพูดตรงกัน
อ่า
มันน่าจะมีอะไรจริงอยู่บ้าง
แล้วเขาบอกว่ามัน ถ้าไม่ไม่มาลองด้วยตัวเองมันก็ไม่รู้ เออเราก็ดูอย่างนี้เราก็ฟังแต่เขาเนาะเราก็ไม่มาลองด้วยตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยมาลองด้วยตัวเอง
พี่ยอมเดินนั่งรถมาสี่ห้าชั่วโมงจากพิษณุโลกเนี่ย พี่มีความตั้งใจมุ่งมั่นยังไงพี่ถึงได้
ก็มีความรู้สึกว่า เราทำแล้วเราคงต้องดีเหมือนสิบคลิปที่เราดู
มั่นใจแสดงว่าพี่เป็นอาจารย์ก็ต้องศึกษามีข้อมูลอยู่แล้วทำอะไรต้องต้องดูมากอยู่แล้วว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะแต่ว่ามั่นใจพอสมควรเลยที่จะช่วยได้
ก็คือคิดอย่างเดียวว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อย่างที่เขาคิดเขาคงไม่พูดออกมาแบบนั้น
อืม
แล้วก็ เสียค่ารักษาไม่ได้เสียไม่ได้รักษาฟรี ถ้าเกิดมันไม่จริงมันก็น่าจะมีการที่จะแบบ ถูกด่า
อ่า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 อันนี้ในความคิดของพี่ตอนที่ดูใช่ไหมค่ะแล้วพี่ได้โทรหรือว่า
<laughs> ถูกว่า อะไรอย่างงี้ไง ในความคิดอืม ก็ต้อง
มาเข้ารับคำปรึกษาก่อนอะไรไหม
พี่ก็โทรพี่โทรหลายครั้งนะ
อ่า ค่ะ
จะ
โทรหลายครั้ง แต่เราก็ยังไม่มีเวลายังไม่ปิดเทอมไง
อืม
แล้วก็อืม
แล้วด้วย nature
แต่ที่โทรนั่นก็คือตัดสินใจแล้วว่าต้องมา
ต้องมาแล้วด้วย nature ของอาการต่างๆที่พี่เป็นตลอดสิบปีอ่ะพี่คิดว่า
อืม
ร่างกายพี่มันมันมีความเสื่อมโทรมไปถึงขนาดไหนแล้วอ่ะ
ถ้าถามพี่คือพี่ไม่รู้นะ
ค่ะ พี่อายุเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามเป็นมาตลอดประมาณสิบปีแสดงว่าพี่เป็นมาประมาณตั้งแต่อายุสี่สิบเอ่อสี่สิบสองสี่สิบสามประมาณนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายพี่ตลอดสิบปีบ้างคะ
สี่สิบสาม ก็กินยาเยอะเวลากินยาแล้วมันใจสั่น เหงื่อแตกอะไรอย่างนี้แล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะมีผลกับตับไต แล้วพอไปดูแล้วถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช้ยามันก็น่าจะไม่มีผลกับตับไตของเราก็เลยว่าอยากจะเป็นทางเลือก
ค่ะ
เราไม่อยากให้ตับไตเราพังไปกว่านี้ในขณะที่อ่ะเราไปตรวจค่าเอามันยังปกติเนาะมันก็ถือว่าเป็นโชคตรวจค่าของตับของไตอะไรเงี้ย
ตรวจค่าของอะไรมาบ้างคะพี่เวลา อ๋อ
มันยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ถ้าเรายังกินต่อไปอีกสิบปีเกิดมันไม่ปกติขึ้นมาเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ายาน่ะมันต้องไปสะสมอยู่ในไตของเราแน่นอนมันต้องไปตกค้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย ถ้ามันไม่ต้องกินได้ก็อยากจะเสี่ยงอยากจะลองที่ไม่กินน่ะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องกินยา
ใช่
อืมแล้วก่อนหน้านั้นพี่รักษาด้วยวิธีอื่นมาก่อนป่ะคะ
ก็ไม่มีนะไม่ได้ไปทำอะไร รักษาแต่เนี่ยแหละทาง ทางหมอที่เนี่ยให้ให้ยากินค่ะ
หมอแพทย์แผนปัจจุบันที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานนอกจากเบาหวานแล้วพี่มีโรค
ค่ะค่ะ เพราะไม่กล้าไปเสี่ยง ไม่กล้าเอาตัวไปเสี่ยงที่ไหนที่แบบมัน มีแต่ปากต่อปากว่าอันนั้นอย่างนี้งี้แล้วเราไม่เห็นอะไรเลยไง
อืม
เราไม่เห็นผลเขาบอกว่าคนนู้นไปตรงนี้ดีนู้นดี ที่พิโลกก็มีนะฝังเข็มแค่ครั้งละพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
แล้วทำไมพี่ถึงไม่เลือกหรือว่าไปแล้วไม่ถูกใจ
ยังไม่ได้ไปนะเราไม่เห็นอะไรไง
อืม
เราไม่เห็นผลเราไม่เห็นอะไรที่แบบให้มันเป็นที่เป็นที่ประจักษ์อ่ะ
แสดงว่าก่อนที่พี่จะมาพี่ศึกษาเยอะเหมือนกันเลยเกี่ยวกับเรา
ก็ก็ดูเยอะ
ค่ะจนแน่ใจนะ
อืมก็ก็คิดว่ามั่นใจ
เล่าอาการตอนที่เป็นเบาหวานเริ่มแรกนิดนึงค่ะพี่ว่ามันมีอาการยังไงที่เรารู้สึกว่า
โอ้ถ้าถ้าถ้าถามว่าอาการเริ่มแรกนี่คือเป็นแบบไม่รู้ตัวเลยน่าจะเป็นเพราะกรรมพันธุ์เราอะ
เราทราบ ค่ะ
แต่ว่าตัวเองอะไม่เคยกินของหวาน ถล่มทลายขนาดนั้นก็ กินลำไยได้เป็นกิโลปกติ
พี่มีอาการอะไรฟ้องขึ้นมาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยไปหาหมอป่ะคะ
ปัสสาวะบ่อยปัสสาวะขัด แล้วกินลำไยน่ะกินเป็นกิโลกินได้กินดี
อ๋อ อืมอืม
ไม่เคยกินปกติอะกินแล้วมันจะเจ็บคอแสบคอก็เลยไปหาหมอน้ำตาลสี่ร้อยกว่า
ตกใจไหมวันนั้น
ตกใจ
เครียดไหมวันนั้น
เครียดเลยว่าแต่ก็เหมือนเรารู้ตัวมันแต่เด็กแล้วว่าพ่อเป็นนะ แล้วเคยเคยเป็นแผลเคยเป็นแผลแล้วตามพ่อไปที่โรงพยาบาลพ่อเป็นทหารหมอเนาะ
ทำใจมาตั้งแต่เด็ก ค่ะ อืมอืม
ผู้อำนวยการบอกว่าเนี่ยลูกคนนี้จะได้มรดกเพราะว่าแผลเขา ขอบแผลเขาดำ
อืม
เนี่ยจะต้องได้มรดกเป็นเบาหวานแน่นอน
เป็นลักษณะของเบาหวานเลยล่ะ
อืม อืม
อืม
ก็เลยทำใจมาแล้วว่า เราคงได้รับมรดกของพ่อแหละแต่ว่าจะเมื่อไหร่เหอะ
แล้วพอเรารู้ตัวแล้วเราหาหนทางการรักษายังไงบ้างพี่
ก็ไม่ไม่หาหนทางเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเบาหวานเราก็ยังไปไหนมาไหนได้แค่คุมน้ำตาล
อืม
แค่คิดแค่นั้นตอนนั้นนะนะก็คิดแค่นั้นแหละ
ทานยาเยอะไหมคะ
ตอนแรกๆก็ทานแค่ครึ่งเม็ด ครึ่งเม็ดแล้วมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆอ่ะอืม
เมื่อสิบปีก่อน ตอนนี้สูงสุดกี่เม็ดอะพี่
มันเพิ่มเรื่อยอ่ะ ก็เช้าสองเย็นสองก็สี่เม็ด
ก็คือจากหนึ่งเม็ดมาเป็นสี่เม็ด
อืม
นอกจากเบาหวานแล้วมันพาเพื่อนอะไรมาบ้างอีกไหมบ้างพี่
ไขมัน
ไขมันคือคอเลสเตอรอล
อืม
มาเมื่อตอนไหนคะ
มาเมื่อสักสามสี่ปีนี่แหละ
อืมค่าของคอเลสเตอรอลพี่เป็นยังไงบ้าง
ตอนที่มันสูงคือสามร้อยกว่าแต่ตอนนี้มันสองร้อยสามสิบมันก็ค่อนข้างจะปกตินะเนาะสองร้อยสามสิบเขาไม่เกินสองร้อยยี่สิบ
แล้วให้แล้วพี่ได้ทานยาลดคอเลสเตอรอลหรือเปล่า
พี่ไม่ทานนะ ทีแรกก็ทานแต่พอหลังๆมาไม่ทานเพราะว่าอ่านแล้วเขาบอกว่ายาที่ ลดคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ใช่ว่า หายไปไหนมันเอาย้ายไปไว้ที่ตับ เราก็กลัว
คือกังวลกังวลผลกระทบข้างเคียงอืม
อืมก็เริ่มศึกษา พอพอแก่แล้วกลัวตาย <laughs> เริ่มศึกษามากขึ้น <laughs> อ่านมากขึ้นก็เลยเออ มันไม่ได้หายไปมันเอาของเราไปไปไว้ที่อีกที่หนึ่งเองอะ ถ้ามันมีทางเลือกก็อยากเลือกแค่นั้น
แล้วอาการทางเบาหวานเนี่ย อาการที่พี่สัมผัสได้ตอนที่เป็นเบาหวานมีอะไรบ้างคะ
อาการที่สัมผัสได้ก็คือเหนื่อยอะเหนื่อยง่ายหายใจไม่ค่อยอิ่ม เป็นพักๆตอนนั้นก็
แล้วอาการฉี่บ่อยยังมีอยู่ไหมคะ
อาการฉี่บ่อย ก็คืนหนึ่งก็สองสาม ครั้ง
ฉี่บ่อยอย่างนี้มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องการนอนด้วยไหมคะพี่
ก็พอลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้นอนต่อ <laughs> ทีหนึ่งตีสองกว่าจะหลับก็ประมาณตีสามตีสี่กว่าจะหลับได้
หลับต่อไม่ได้แล้ว หลับต่อไม่ได้แล้ว
ใช่
อืม
ก็คิดว่าเป็นวัยเรา
อืม
<laughs> คิดแต่ว่าเออมันคงเป็นวัยแล้วสูงอายุมันนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
นอนได้ประมาณวันกี่ชั่วโมงอะพี่รวมๆแล้วปกตินะ ก่อนที่จะมาฝังเข็ม
อือหือสี่ห้าชั่วโมงนะ
ทุกวัน
น่าจะแค่นั้นน่ะ
ถึงห้าปีไหมที่เราเป็นแบบนี้
ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยนะ
อืม
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากอ่า
ไม่ได้ใส่ใจมากใช่
ก็คือปล่อยใช้ชีวิตยังเหมือนเดิม
เพิ่งจะมาบ้าตอนที่ <laughs> เนี่ยแหละ
มีโรคเข้ามา
สองสามปีนี่แหละ
อ่ามีโรคเข้ามาจนทำให้เรากังวลคือคอเลสเตอรอลเข้ามาทับถมอีกแล้ว
อ่า
ซึ่งต่อไปมันก็จะ เรื้อรังไปมากกว่านี้
อืม
นะคะแล้วหลังจากที่พี่ฝังเข็มไปครั้งแรกเมื่อวานเนี้ย อาการต่างๆมันเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นยังไงบ้างพี่
ถ้าถามพี่ก็คือว่าเมื่อคืนนี้นอนได้ยาว
ยาวไงอะ
นอนยาวตั้งแต่สี่ทุ่มไปจนถึงตีสี่ครึ่งอ่ะ ทุกทีมันเออก็
อืม
ก็หกชั่วโมงกว่าเลยนะพี่
เออก็ไม่ปัสสาวะไม่ได้ลุกขึ้นมาปัสสาวะ
อืม
มันลุกขึ้นมาตอนตีสี่ครึ่งมองดู พอลุกขึ้นมานี่สงสัยจะตีหนึ่งตีสอง
เหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเหมือนที่เคยเป็น
<laughs> แล้วก็เลยไปคว้า นาฬิกาดูอ้าวตีสี่ครึ่งอืม
อ่ะตีสี่ครึ่งอืม แล้วนอนต่ออีกไหมพี่
ก็นอนก็นอนได้หลับต่อได้
มันนอนได้ไหม เหรอ
ถึงกี่โมงถึงประมาณกี่โมง
ถึงประมาณเจ็ดโมง
มันรู้สึกเหนื่อยๆเหมือนเมื่อก่อนมันที่เรานอนหลับไม่ได้ตีหนึ่งตีสองก็ต้อง
อืม
เออแต่ว่ามันก็สดชื่นขึ้นจริงๆเนาะ
ตื่นตื่นแล้วก็นอนไม่ได้ อืม
สดชื่นขึ้นจริงๆมันก็อืม
อืม แล้วนอกจากนั้น มันมีอาการอะไรที่ที่บ่งบอกให้รู้สึกว่าเออเรารู้สึกดีขึ้นบ้างอะค่ะ
ก็ มันหายใจได้ดีมันมันเหมือนมันเหมือนเต็มอิ่มนะ
อืม
เหมือนเต็มอิ่มนะ
อืม
ถามว่าเข่าเจ็บน้อยลง
พี่มีอาการเจ็บเข่าด้วย
อืม
ทั้งสองข้าง
อืม
เป็นมากี่ปีพี่
เข่านี่โอ้โห กี่ปีนะ
นับไม่ถ้วนใช่ไหมเพราะมันเป็นนานมากไง
จำ จำไม่ได้
เป็นเป็นก่อนหรือว่าเป็นหลังเบาหวานพี่
เป็นจน เป็นจนไม่อยากจะนับแล้ว
หลังหลังหลังเบาหวานเนี่ยใกล้ๆกันเกือบเกือบสิบปีเนี่ย
เกือบเกือบสิบปียิ่งนับวันก็ยิ่งเป็นเยอะ
อาการคือ
แต่พอตอนนั้นน่ะ น้ำหนักตัวเราเยอะ
ค่ะ
ห้าสิบหกกิโล หมอเขาก็บอกว่าเป็นเพราะน้ำมันหนักตัวเยอะ ก็เลยลดความอ้วนลงมาเหลือนี่พอนี่มันก็เบาลงนะไอ้เรื่องเจ็บแต่มันก็ยังมีเจ็บ
ค่ะ
อืม
อืม
ไออาการที่มันยังมีเจ็บที่พี่บอกว่าน้ำหนักตัวลดลงกับการเมื่อวานเนี้ยที่พี่ฝังเข็มไปแค่ครั้งแรกอ่ะ
อืม
มันเบาขึ้นประมาณไหนยังไงอะพี่
เออมันก็เบาขึ้นเยอะนะ
เหรอคะ
มันเจ็บอยู่เมื่อวานนี้แต่ว่าพอเช้าขึ้นมาเออมันก็มันมีอยู่แป๊บๆอืมมีเหลือนิดนึง
ดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละแปดสิบขึ้นเก้าสิบเนี่ย
ครั้งแรกเนี่ยนะ
นะอืม
อืมแล้วพี่เชื่อไหมว่าสิ่งที่พี่ตอนที่ดู Facebook ครั้งแรกกับวันเนี้ย
อืม
มันเหมือน
ก็เออมันก็มันก็มันก็เวอร์เหมือนที่เขาพูด <laughs> มันก็เวอร์เหมือนที่เขาพูดนั่นแหละเราก็มาพูดเวอร์เหมือนเขา
อ่าเพราะเราก็ได้รู้กับตัวเองแล้ว <laughs> นั่น
ค่ะวันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะดีขึ้นค่ะ
จ้ะ อันนี้
ดีขึ้นจากวันแรกที่มา
ก็คือเมื่อวานนี้พี่ให้สัมภาษณ์ไปรอบหนึ่งก็ดีขึ้นแล้วนะคะในเรื่องของเอ่อความรู้สึกที่สัมผัสได้จากการฝังเข็มแล้ววันนี้มันมันต่างจากเมื่อวานไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ เมื่อวานนี้มันก็ต่าง เมื่อวานนี้เข่ามันยังเจ็บอยู่หน่อยๆวันนี้มันไม่ค่อย
อ๋อเมื่อวานนี้ที่พี่บอกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะที่ดีขึ้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เรารู้สึกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากฝังเข็มไปหนึ่งครั้งนะ
หนึ่งครั้ง
วันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ครั้งที่สาม
ค่ะก็เท่ากับเราทำไปสองครั้ง
สองครั้งเมื่อวาน
เข่าเป็นยังไงพี่
เข่าดีขึ้นเลยอ่ะ
ยังไง
มันหายเจ็บอ่ะ
อ๋อคือตอนนี้ตอนที่คุยตอนนี้เนี่ยคือรู้สึก
คือไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
เมื่อวานยังเจ็บแป๊บๆหน่อยๆขึ้นบันไดสบายไม่ไม่เจ็บค่ะอืม
ขึ้นบันไดเป็นไงบ้างเข่า อืม อืมแล้วเรารู้สึกว่าพอเราไม่เจ็บการเดินการอะไรเราดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้น
อืม
ดีขึ้น มันเดินได้มากขึ้น
อืม อาการเจ็บเข่าที่เราเป็นเนี่ยมันสะสมมานานไหมพี่
หลายปีค่ะเป็น ตั้ง ตั้งแต่เราอ้วนๆ
อ๋อคือต้นเหตุมันก็คือหนึ่งเราเราอ้วนด้วยแล้วน้ำหนักมันไปลง
<laughs> อ่า ที่เข่า
ค่ะอาการเป็นยังไงอะพี่ช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็คือเวลาเดินนี่เจ็บมากเลยเจ็บประมาณว่าจะไม่อยากเดินละ แล้วไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นเข่าเสื่อมเป็นสะบ้าเคลื่อนอะไรพวกเนี้ยจะให้ผ่าตัด
อืม ค่ะ ค่ะ อื
แล้วไม่อยากผ่า
ม เขาบอกว่าควรจะผ่า
เขาบอกว่าควรจะผ่าแต่ว่า
การผ่าตัดนี้ก็คือเอาอ่ากระดูกเทียมใส่เข้าไปแทนใช่ไหมคะบริเวณเข่า
ตอนนั้นที่บอกว่าสะบ้าเคลื่อนก็คือจะผ่าให้ สะบ้านะกลับเข้าที่แล้วก็ใส่สกรูให้เรา
อืม
ใช้สกรูยึด
ค่ะ
แต่ว่ากลัวเดินไม่ได้กลัวเดินไม่เหมือนเดิม
ประมาณกี่ปีแล้วพี่ตอนนั้นที่เราตรวจ
เพราะว่า เป็นสิบปี
เกินสิบนะ
ค่ะเป็นสิบปี
อืม แล้วตอนนั้นพี่ตัดสินใจยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็ไม่ตัดสินใจยังไงก็แค่พยายามลดน้ำหนัก
อ๋อค่ะ
เผื่อมันช่วยได้ มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่มันก็ยังมีอาการของมันอยู่
ก็แสดงว่าน้ำหนักเราลดลงแต่อาการปวดเข่ามันก็ยังมีอยู่
ใช่
แต่วันนั้นพี่เลือกที่จะไม่ผ่าตัด
ใช่
เพราะอะไรอะคะพี่ทั้งที่คุณหมอบอกแล้วว่าเออน่าจะผ่านะ
ก็เพราะว่าเรากลัวเราเดินไม่ได้ไง <laughs> ถ้ามันยังยื้อไว้ได้ก็ยื้อไว้ก่อน ถ้ามันรักษาอย่างอื่นได้ก็น่ารักษาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมพี่มองว่าการผ่าตัดมันอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนอย่างที่
เพราะว่าคนที่เขาเคยผ่าเนี่ยเขาบอกมันไม่เหมือนเดิม แล้วเห็นเขาเดินเขาก็เดินไม่เหมือนเดิมจริงๆอ่ะคนที่เขารู้ที่รู้จักกันน่ะเขาก็เดิน
ค่ะ ยังไงอ่ะพี่ ค่ะ
กระเพกกระเพกอยู่น่ะ
อ๋อคือถ้าเดิน
เขาก็เดิน เหมือนดก เดินกระดกกระเดก
ไม่ถนัดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอพี่
นั่นแหละมันไม่กระฉับกระเฉงเหมือนเดิม
อืม คือเหมือนกับว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อันนั้นก็คือหลังจากที่เขาผ่าไปนานไหม
ก็ ไม่รู้ไม่ได้ถามเขาอะนะว่าเขาจะผ่านานไม่นานแต่ก็เห็นว่าเขาเดินเงี้ยเขาบอกเขาผ่ามาเงี้ย
ค่ะ อืม แต่วันนี้อาการของพี่ก็คือเข่าหายเลยนะ
เออมันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บ
อืมความเจ็บหายไป
หายไปเลย
นะคะปัญหาที่คือสะสมมาตลอดสิบปีเนี่ยมันมันหายไปนะคะภายในเวลาประมาณกี่วันนะคะที่มาฝังเข็ม
อืม สามวัน <laughs> สองวันสิ เนาะฝังไปสองครั้ง
จ้ะดีใจไหม
อันนี้ครั้งที่สามก็ดีใจค่ะ
ดีใจไหม แล้วอาการที่พี่มาหาเราเบื้องต้นเนี่ยใช่เรื่องเข่าไหมคะ
ไม่ใช่
พี่มาหาเราเรื่องอะไรคะพี่
เบาหวานไขมัน
มีเบาหวานด้วย
เป็นเบาหวาน
กี่ปีคะ
เบาหวานเป็นสิบปีแล้ว
อืม การรักษาเบาหวานที่ผ่านมาก็คือทำยังไงอยู่บ้าง
ก็ทานยา
มาเรื่อย
ยาแล้วผ่าเพิ่มยาขึ้นมาเรื่อยๆ พี่ก็กลัว
ๆอืม
ตับไตจะพัง
ค่ะก็คือยาเบาหวานเนี่ยมันมันจำเป็นต้องทานไว้เพื่อควบคุมจากน้ำตาลแต่อีกใจหนึ่งก็คือเราก็มีความกลัวอยู่
ใช่
อืม
มันก็คือจำเป็นนั่นแหละก็รู้แต่ว่าถ้าเกิดมันมีทางเลือกก็อยากเลือก
แสดงว่าแสดงว่าพี่มองว่าทางนี้มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะทำให้ยา
ที่จะไม่ต้อง
พี่ที่ทานลดน้อยลง
ใช่
แล้วอาการเป็นยังไงบ้างวันนี้มาถึงวันนี้เกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน
ถ้าถามพี่พี่มันไม่มีอาการอะไรที่เกี่ยวกับเบาหวานให้ให้เห็นคือไม่ไม่
ค่ะ
ไม่เหงื่อแตกไม่ไม่เหมือนไม่ใจสั่นเหมือนอยากของหวานอะไรอย่างนี้มันยังไม่มีแต่ว่าก็ต้องไปเจาะน้ำตาล
อืม ค่ะ
ต้องไปเจาะเลือดตรวจน้ำตาลอีกทีหนึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันลดลงไหมอะไรไหม
ค่ะ
ค่ะแต่อาการโดยรวมก็คือมันมันไม่มีอาการใจสั่นมือสั่นอะไรเงี้ยไม่มี
เท่าที่ฝังเข็มมาใช่ไหม
ค่ะ
คือเมื่อก่อนนี้พี่มีไหมพวกอาการพวกนี้
มี
มีทุกวันไหมคะอาการพวกนี้
มันก็ไม่ทุกวันแต่มันก็มันก็หลังๆนี่มันก็เริ่มบ่อยนะ
อืมก็คือเป็นถี่
เริ่มบ่อยพอทำทำงานอยู่แบบสอนหนังสืออยู่บางทีก็ต้องวิ่งหาลูกอม
อืม
ใจสั่นเหงื่อแตกเหมือนคนหิวข้าวจะเป็นลมอ่ะแต่มัน
อ๋อ แล้วมีเหนื่อยเพลียด้วยไหมเกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน
มัน มันก็มีนะเหนื่อยเพลียน่ะ
ค่ะ
ถึงนั่นน่ะแล้วก็หายใจไม่อิ่มเงี้ยหายใจไม่ค่อยอิ่ม
อืม แล้วก็ในเรื่องของฉี่ นะคะที่ส่วนใหญ่คนเบาหวานจะเป็นกัน
อืม
ก่อนที่จะมาฝังเข็มอาการตรงนี้เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องฉี่
ก็ลุกปัสสาวะบ่อยมากนะคืนหนึ่งก็สองสามหน พอลุกขึ้นมาแล้วมัน
พี่พี่จะเป็นเฉพาะตอนกลางคืนป่ะคะหรือว่า
ตอนกลางวันก็บ่อยนะ
เป็น
<laughs> แต่แต่ตอนกลางคืนน่ะลุกมาแล้วมันนอนต่อไม่ได้
คือฉี่เนี่ยฉี่ฉี่สำหรับคนเบาหวานก็คืออันนี้เป็นเป็นลักษณะพิเศษของคนที่เป็นเบาหวานเลยคือฉี่บ่อย
มันไม่ค่อยหลับ อืม
คือทั้งวันใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะตอนกลางคืน
ใช
แต่ที่เราซี่เรียสตอนกลางคืนเพราะว่ามันมันส่งผลกระทบ กับเราเกี่ยวเรื่องการนอนด้วยใช่ไหมพี่อืม
ใช่ ลุกขึ้นมาปัสสาวะแล้วมัน ไม่ค่อยหลับ
คือหมายถึงว่าตื่นมาฉี่แล้วมันก็ไม่หลับอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
วันหนึ่งประมาณกี่รอบพี่
วันหนึ่งอะ คือเอ่อวันหนึ่งเอาทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเหรอโอ้โห
จ้ะ
ตอนกลางวันก็เยอะนะ <laughs> ตอนกลางคืนนะสองสามครั้งอะแต่ตอนกลางคืนนะจะสังเกตตัวเองเพราะว่ามันนอนไม่หลับแล้วทำไมจะลุกมาฉี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนกลางคืนอ่ะงั้นเอาเฉพาะตอนกลางคืน จ้ะ ทุกคืน จ้ะ อืม ทุกคืนเลยไหมคะ
ก็ทุกคืน
กี่ปีมาแล้วพี่ที่เป็นแบบนี้
ที่เป็นแบบนี้เหรอสี่ห้าปีมาแล้วน่ะ
อ๋อก็คือคูณสามร้อยหกสิบห้าวันไปนะที่พี่เป็น
อืมนั่นน่ะ
แล้วอาการตรงเนี้ยมันมันส่งผลกระทบ นะคะเกี่ยวกับเรื่องร่างกายหรือว่าสุขภาพด้านอื่นด้วยไหมการที่เราฉี่บ่อยการที่เรานอนไม่หลับ
มันก็น่าจะเป็นเนี่ยนอนไม่หลับพอนั่นมันก็มันก็เพลียมันก็ทำให้เราเพลียนะเรานอนไม่หลับอ่ะ
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วมันเป็นแบบนั้นทุกคืน
อืม
มันรู้สึกยังไงบ้างอะพี่ตอนที่เราเป็นแบบนี้
มันก็ทรมานนะนอนไม่หลับอ่ะ
ค่ะ
นอนไม่หลับมันก็ทรมานแล้วมัน <laughs> กลางคืนเงียบเนาะถ้านอนอยู่แล้วคิดฟุ้งซ่านไปเปล่า <laughs> ถ้าไม่นอนนะนอนไม่หลับอ่ะเออ
ส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องความคิดความเครียดเราด้วย
เออ
แล้วพอตื่นมา
มันทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือความคิดที่ผ่านมาของพี่เกี่ยวกับเรื่องการนอน
อืม อืมอืม ใช่
นะคะ แล้วการแก้ไขอะไรทำยังไงบ้างพี่
จะแก้ไขยังไงอะเราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ใช้วิธีออกกำลังกาย เพราะหมอก็แนะนำว่าออกกำลังกาย
ค่ะ
จะช่วยได้อะไรได้ก็ดีขึ้นในส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดวันไหนได้ออกกำลังกายก็จะนอนหลับ
อืม ค่ะ อื
ดีขึ้น
มจ้ะ
แต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลาไปออกกำลังกายก็ไม่ได้ ก็จะเหมือนเดิม
อืม
ถ้าลุกขึ้นมาแล้วก็จะนอนหลับยากเหมือนเดิม
ค่ะ แล้วตอนที่พี่ทำงานตอนช่วงกลางวันเนี่ยมันส่งผลกระทบไหม
มันส่งผลกระทบไหม มันก็ง่วงแต่เราก็นอนไม่ได้หรอก
เพราะเราต้องทำงาน
เพราะเราต้องทำงาน
แล้วพอมาฝังเข็มตรงนี้อาการฉี่เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ดีนะคะ ขึ้นเหลือครั้งเดียว คืนหนึ่งครั้งเดียว
อืม
แล้วก็กลับไปนอนหลับสบายต่อ เมื่อกี้ยังหลับเลยเห็นไหม
อ๋อ ขณะฝังเข็มเห็นแล้วขณะฝังเข็ม
<laughs> นั่นฝังเข็ม
คืออย่างนี้มันจะไปถอดเข็มนะพอดีเห็นพี่หลับอยู่ก็เลยไม่กล้าปลุกนะคะอาการหมายถึงว่าพี่ง่วงหรือว่าอยากนอนมากขึ้นหรือว่าตื่นมาตอนกลางคืนเนี่ยมันรู้สึกว่าสามารถนอนหลับต่อได้
ใช่
แล้วมันมีผลทำให้เราสดชื่นขึ้นไหมคะพี่
สดชื่นนะ ตื่นเช้ามามันก็สบายเนื้อสบายตัวสดชื่นขึ้นเยอะเลย
อืมเคยเป็นอย่างนี้ไหมเคยสดชื่นถึงขนาดนี้ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นเนาะไม่เป็นไม่เคย
เป็นเวลาผ่านไปประมาณสิบปีเราไม่ได้เคยรู้สึกแบบนี้เลยนะ
อืม อืม
วันนี้ดีใจไหมพี่
ดีใจ ดีใจมาก
เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์เราเป็นยังไงบ้าง
ก็คุ้ม คิดว่าคุ้มแหละ
คุ้มกับที่เราลงทุนไปใช่ไหม่
อ่า ใช
อืม
อารมณ์เราก็ดีขึ้น อยากคุย อยากคุย อยากคุยกับคนนู้นคนนี้มั่งลูกหลาน
อ๋อเรารู้สึกว่าเอ้ยเราโลกสดใสขึ้น
<laughs> อืม
จากเมื่อก่อนนี้มันเป็นยังไงเหรอพี่
ถ้ามันก็มันก็คุยได้แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบมีความรู้สึกเหมือนวันนี้มันหายใจไม่เต็มอิ่มมันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่อยากคุยอยากใครอย่ามากวน ไม่อยากคุยกับใครอยากอยู่คนเดียว
อืม อืมอารมณ์แบบนั้นเป็นบ่อยไหมคะพี่
มันก็บ่อยเหมือนกันนะ
แสดงว่าพี่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยหรือว่าหายใจเนี่ยมีอาการอยู่เรื่อย
หงุดหงิดด้วยนะ
ๆแล้วตอนนี้การหายใจเป็นยังไงบ้างคะตอนขณะนี้
หงุดหงิด หายใจได้เต็มอิ่มดีก็สองสามวันมาเนี่ยนะ
ที่มาฝังเข็มนะ
หายใจได้ใช่
ค่ะ
อืมกลับไปจะเหมือนเดิมไหม
<laughs> เรื่องตาเป็นยังไงบ้างพี่
<laughs> ตาก็รู้สึกว่ามันมองดีขึ้นชัดขึ้นนะ
ค่ะอันนี้เราเริ่มรู้สึกตั้งแต่ฝังเข็มครั้งที่เท่าไหร่
อืม ครั้งวันที่สองน่าจะวันที่สองเมื่อวาน
อ๋อเราเริ่มรู้สึกแต่เมื่อวานอาการที่เปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างพี่
อืม ก็ที่ว่าเหมือนตามันจะเจ็บเจ็บมันหายเจ็บมันหายเจ็บตา
อืม ค่ะแล้วอาการสายตาทางสายตาเนี่ยมันดีขึ้นด้วยไหมคะ
ก็มองชัดขึ้นนะมองแจ่มขึ้น
เหมือนมันใสขึ้นนะ
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้ทางสายตา
อืมอืม
นะคะประทับประทับใจอะไรในการฝังเข็มคะพี่
ก็ประทับใจที่ ทำให้เราได้มีสุขภาพที่ดีกลับมาแล้วมั้ง
อืม
เพราะว่ามันรู้สึกได้ มันรู้สึกได้จากข้างใน คนที่มองภายนอกอาจจะไม่รู้นะ แต่เราอะรู้สึกเองว่ามัน
อืม
มันดี มันดีมาจากข้างในเรามั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือที่เราสัมผัสได้
อืม
นะคะ อันนี้เราไม่ได้มโนไปนะพี่
อืม ไม่อะ
เป็น เป็นความจริงนะคะ
ทีแรกก็คิดว่าคนนั้นคนนี้มโนเนาะ
ค่ะ
อืม
มโนนี่คือหมายถึงว่าพี่ดูจากในคลิปใช่ไหมคะ
อืม
ตอนที่ดูคลิปครั้งแรกรู้สึกยังไงอะพี่
ก็คืออย่างที่บอกนะเวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์
คือคนไข้ของเราทุกคนก็คือจะพูดตอนที่ในคลิปเนี่ยดูเหมือนเวอร์
<laughs> อืม
นะคะ แล้วตอนเนี้ยที่พี่มาเนี่ยมารักษาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเวอร์เหมือนในคลิปไหม
เออ มันเวอร์เหมือนในคลิปจริงๆ <laughs> มันหายทันตาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
อันนี้ก็คือเป็นคนไข้จริงๆ
มันดีขึ้นทันตานะ
ค่ะ
อืม
เราต้องมาสัมผัสเองใช่ไหมพี่
ใช่
ถ้าเราไม่ได้มาสัมผัสเราจะรู้สึกแต่ว่า
ไม่ลองไม่รู้ไง
มันเวอร์ มันเวอร์
อืม
แต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นเรื่องจริงที่เราสัมผัสได้นะคะ
อืม
วันนี้ความมั่นใจในการรักษามีประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
<laughs> อันนี้พี่เดินทางมาจากไหนคะ
อ๋อ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เดิน เดินทางมายังไงเอ่ย
มารถส่วนตัวกับพี่กับน้อง
เดินทางมาประมาณกี่ชั่วโมง
สี่ห้าชั่วโมงอะ
เราคิดว่าการรักษาของเรานี่มันคุ้มไหมพี่
มาเรื่อยๆ
มันคุ้มกับสิ่งที่พี่เดินทางมา หรือว่ามันคุ้มกับเงินที่พี่เสียมาให้กับทางเราไหมคะ
คุ้มนะ ได้สุขภาพดีกลับไปนี่คุ้มค่ะ
อืม
คุ้มเกินคุ้ม ค่ะ
คุ้มนะ
ค่ะ
ค่ะ คิดว่าการฝังเข็มเนี่ยมันช่วยเติมพลังใจพลังชีวิตเรายังไงได้บ้างคะ
ก็คงจะช่วยให้เรากลับไปดูแลสุขภาพของเราที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูแลสุขภาพของเราเราตามใจปาก เรากินทุกอย่าง
ยังไงอะพี่ จ้ะ
ที่เราอยากจะกิน
อืม
แล้วเราก็มาเกิดโรคแบบเนี้ยสะสมมา ถ้าเรายื้อกลับมาได้ดีขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ควรจะกลับไปดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
เลือกทานอาหารออกกำลังกาย ไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยคงต้องทิ้ง
แสดงว่าพี่พี่มองว่าการดูแลตัวเองมันสำคัญสำคัญมาก
<laughs> คงต้องทิ้งไป ก็สำคัญนะ
แล้วสุขภาพเราก็สำคัญเหมือนกัน
ใช่ สุขภาพดีมันไม่มีขาย
อืม
<laughs> แต่มันซื้อได้ที่นี่นะ
แสดงว่าอันนี้มันช่วยพี่ได้จริงๆนะ
<laughs> อ่า อ่า
แล้วกลับไปเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ กลับไปเนี่ยก็คือมันเป็นแรงบันดาลใจให้พี่มีแรง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มีแรงที่จะไปดูแลตัวเองอีกนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายเราสุขภาพเราดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะดูแลตัวเองไงบ้างพี่
โอ้ จะเจอออกกำลังกาย
ค่ะ
จะระวังเรื่องอาหาร
จ้ะ
จะไม่ตามใจปาก
อืมอืม
จะพักผ่อนให้เพียงพอละ
แล้วหลังจากนี้จะทำอย่างที่พูดไหม
ทำ <laughs> ต้องทำ
ถ้านึกถึงคลินิกนายแพทย์พงศธรนะคะ แล้วให้พี่พูดหนึ่งคำสั้นๆอะไรก็ได้ พี่จะพูดว่าอะไรคะ
สุดยอด <laughs> ค่ะ
คำนี้เลยนะ ขอบคุณค่ะ